การกวาดล้างเพื่อปิดปากไม่ให้คนบาปได้พูด ปลุกใจกันและกัน พวกท่านทำเพื่อกดพวกเราลง
จากนี้พวกเราจะไม่ยอมก้มหัวเลยสักนิด จากขอให้เราเริ่มต้นเปิดการสู้รบอันศักดิ์สิทธิ์เพราะชาวนรกตื่นรู้เท่าทันเรื่องแลของเทพเทวา เมื่อเราขึ้นไปเยี่ยมเยือนไม่มีกระเช้าใดๆมอบส่งแต่จะขอกระซวกสวรรค์ให้ตายหมดบางจับวางยัดโลกคอทำให้แกได้เห็นราชานรกที่แม่งโคตรน่าผวา ฉันลองได้โกรธา ฉันยิ่งใหญ่ เป็นอวตารสร้างมาด้วยผลกรรมแก่ไก่ตั้งตอนอวสานดังทานลา ฝันร้ายที่แกสร้างมาจากหยดเลือดไหลพรากหดหัวซ่อนเถิดน้าไม่ก็หาเชือกมาแขวนคอ บอกลาแดนสวรรค์และอยากเห็นมีชีวิตต่อ